กลุ่มว้าแดงออกลาดตระเวนสั่งคนไทยห้ามเก็บของป่าโดยเด็ดขาด จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยและเมียนมาในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนในตอนนี้ครับกำลังกลายเป็นประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เมื่อการลงพื้นที่สำรวจโดยนักวิชาการพบว่าทหารกลุ่มว้าแดง ได้รุกล้ำเข้ามาตั้งฐานปฏิบัติการในแผ่นดินไทยเป็นระยะทาง หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความสำคัญทางระบบนิเวศ และเป็นแหล่งต้นน้ำที่หล่อเลี้ยงชุมชนในพื้นที่ ข้อมูลนี้ได้เปิดเผยถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และสิทธิชุมชนรวมถึงสิ่งแวดล้อมในระยะยาวอีกด้วย การลงพื้นที่ของนักวิชาการเริ่มต้นที่อำเภอปางมะผ้าก่อนจะเดินสำรวจพื้นที่ป่าในอำเภอปาย บริเวณอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ซึ่งเป็นต้นแม่น้ำหลางแม่น้ำสายสำคัญของแม่ฮ่องสอน จากการสำรวจพบว่าฐานทหารว้าแดงตั้งอยู่บนสันเขาในจุดที่มีชื่อว่าหนองหลวง ฐานดังกล่าวอยู่ล้ำลงมาทางใต้ของเส้นเขตแดนไทยและเมียนมาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร การตั้งฐานในลักษณะนี้ได้มีการละเมิดอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน การเข้ามาของทหารว้าแดงไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงแค่ในมิติของอธิปไตยเท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่ โดยเฉพาะชาวไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้ และชาวบ้านเหล่านี้ส่วนมากจะมีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับป่า โดยจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการดำรงชีพ เช่นการเก็บของป่าหรือการทำเกษตรในพื้นที่ใกล้แนวชายแดน ตั้งแต่มีเรื่องราวกับกลุ่มว้าแดงเป็นต้นมาชาวบ้านก็ไม่สามารถข้ามแม่น้ำได้ เพื่อเข้าไปหาของป่าบริเวณสันเขาได้ เนื่องจากมีการลาดตระเวนของทหารว้าแดง พร้อมคำเตือนที่ห้ามไม่ให้ชาวบ้านข้ามไปยังพื้นที่ดังกล่าวได้ การห้ามนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ชาวบ้านสูญเสียเสรีภาพในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และการประกอบอาชีพอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พื้นที่ต้นแม่น้ำหลางที่ถูกยึดครองโดยว้าแดงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบนิเวศในภูมิภาค ระบบน้ำที่สมบูรณ์ในพื้นที่นี้ไม่เพียงแต่จะหล่อเลี้ยงชุมชนคนในท้องถิ่น แต่ยังส่งผลต่อความมั่นคงต่อทางน้ำของพื้นที่ลุ่มน้ำอื่นๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอน การที่ว้าแดงเข้ามาควบคุมพื้นที่ต้นน้ำอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงลบต่อสิ่งแวดล้อม เช่นการตัดไม้ทำลายป่าการปนเปื้อนของแหล่งน้ำ หรือการเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิทัศน์ที่ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ในเชิงยุทธศาสตร์การตั้งฐานทหารล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยของว้าแดงนั้นถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของประเทศ ฐานที่ตั้งอยู่ใกล้กับชุมชนอาจกลายเป็นจุดเสี่ยง หากเกิดการปะทะกันระหว่างทหารว้าแดงกับฝ่ายความมั่นคงของไทย หรือหากมีการยิงปืนใหญ่จากแนวชายแดนกระสุนอาจตกเข้าสู่พื้นที่ในชุมชนได้ ขณะนี้หน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่ได้มีการเตรียมแผนอพยพประชาชนในกรณีฉุกเฉิน เพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน หากเกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่าทหารว้าแดงจะถอนกำลังออกจากพื้นที่เมื่อใด จากสถานการณ์ดังกล่าวประชาชนและผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงต่างตั้งคำถามว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ประเทศไทยต้องดำเนินการอย่างจริงจังในการปกป้องอธิปไตย และผลประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ชายแดน การเฝ้าระวังหรือการปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินไปโดยไม่มีการแก้ไข นี่อาจนำไปสู่การสูญเสียพื้นที่และทรัพยากรที่มีค่ารวมถึงอาจกลายเป็นแบบอย่างให้กลุ่มอื่นๆเข้าละเมิดอธิปไตยในลักษณะเดียวกันได้นอกจากนี้นะครับการตั้งฐานของว้าแดงในพื้นที่ต้นน้ำยังสร้างความกังวลอีกว่า กลุ่มนี้อาจใช้ทรัพยากรในพื้นที่เป็นเครื่องมือในการเพิ่มอิทธิพลในภูมิภาค หากไม่มีการดำเนินการที่เหมาะสม ไทยอาจต้องเผชิญกับผลกระทบระยะยาวที่ซับซ้อนทั้งในด้านความมั่นคงชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และนอกจากนี้นะครับประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องการให้รัฐบาลไทยควรเริ่มการเจรจากับรัฐบาลเมียนมา เพื่อแก้ไขปัญหาการละเมิดอธิปไตย โดยเน้นถึงความจำเป็นในการถอนกำลังทหารของว้าแดงออกจากพื้นที่ชายแดนไทย รวมถึงชาวบ้านในพื้นที่ก็ต้องการให้มีการเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่ชายแดนเป็นสิ่งที่จำเป็น เพื่อป้องกันการรุกล้ำเพิ่มเติม และสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ รัฐควรพิจารณามาตรการที่ช่วยให้ชาวบ้านสามารถกลับมาใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างเสรี และปลอดภัย พร้อมทั้งสนับสนุนโครงการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่เพื่อชดเชยผลกระทบที่เกิดขึ้น การปกป้องพื้นที่ต้นน้ำจากการใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืนของกลุ่มว้าแดง ควรเป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศในระยะยาวสำหรับในการรุกล้ำของทหารว้าแดงในพื้นที่ชายแดนไทยที่แม่ฮ่องสอน ถือเป็นสถานการณ์ที่มีความซับซ้อนและมีผลกระทบหลายมิติ การแก้ไขปัญหานี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทั้งภาครัฐหน่วยงานด้านความมั่นคง และชุมชนในพื้นที่เพื่อรักษาอธิปไตยของประเทศ โดยการคุ้มครองสิทธิของประชาชน และปกป้องทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าในพื้นที่ต้นน้ำของแม่น้ำสายนี้ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวเน็ตได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า กัมพูชากับพม่าเขาเกรงกลัวไทย เลยแม้แต่ว้าแดงยังสั่งห้ามคนไทยเข้ามาเก็บของป่า ทั้งที่ป่านั้นเป็นของประเทศไทยแท้ๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในตอนนี้ว้าแดงมาอยู่บนแผ่นดินไทย แท้ๆยังมาออกคำสั่งห้ามคนไทยอย่างหน้าตาเฉย และดูเหมือนว่าหากเราปล่อยไว้นานวันผลที่ตามมาอะไรจะเกิดขึ้นก็คงเดาไม่ยาก ความคิดเห็นท่านต่อไป น่าสงสารประเทศและประชาชนคนไทยด้วยกันจังเลย ในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนประเทศกำลังจะลุกเป็นไฟ แต่นักการเมืองไทยบอกว่าเหตุการณ์ในชายแดนยังคงปกติ และในความเป็นจริงคนไทยไม่สามารถเข้าป่าหาอาหารได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป การมองว้าแดงในสายตาคนไทยประเมินค่าว้าด้อยกว่าไทย นี่คือความประมาทมั่นใจในกองทัพไทยเกินไป คุณเจาะลึกหรือยังอาวุธว้าแดงมาจากไหนบ้างใครเป็นคนหนุนว้าแดง ทำไมว้าแดงกลางได้กับกองทัพไทยแบบไม่กลัวอะไรเลยว้าแดงค้ายาจนสามารถสะสมอาวุธ และมีมิตรที่สามารถหนุนอาวุธให้ว้าแดงแข็งแกร่งจนไม่กลัวอาวุธของไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ขีดเส้นตายให้ว้าถอนกำลังแต่ว้าไม่ถอนถามผู้มีอำนาจว่าว้าแดงไม่ถอนท่านจะใช้มาตรการอย่างไรแต่ได้คำตอบว่า เหตุการณ์ปกติดีประชาชนไปมาหาสู่กันตามปกติจนในตอนนี้เข้าไปหาของป่าไม่ได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป น่าสนใจตรงประเด็นที่ให้ข้อมูลว่าปัญหาการบุกรุกดังกล่าวเกิดขึ้นมาเป็นสิบสิบปีมาแล้ว รัฐบาลหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ปล่อยให้ผ่านมาได้อย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คงเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่จะจัดการยาเสพติดได้อย่างเต็มที่ไทยควรจัดการให้สิ้นซากเราก็บอกว่าคุณรุกล้ำไทยคุณควรรีบออกไปจากแผ่นดินไทยได้แล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่มีใครหิวสงครามแต่คุณควรดูตามแนวชายแดนบ้างว้าแดงเขาล้ำเส้นมาเอาแผ่นดินไทยไปเป็นของเขาคุณยังจะยอมอีกเหรอชาวบ้านหาของป่าในเขตไทยไม่ได้นี่มันหมายความว่ายังไงเรื่องนี้กระทบถึงวิถีชาวบ้านทั้งๆที่มันเป็นแผ่นดินของคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป ปากก็บอกว่าไม่ยอมให้ใครมารุกล้ำอธิปไตยของชาติคุณก็เป็นซะอย่างนี้ว้าแดงถึงไม่ได้เกรงกลัวหรือเกรงใจชาติไทยเลย นี่หรือว่าชาติไทยอาจจะรักสงบจนเกินไปในเรื่องแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ไทยพยายามปฏิบัติตามหลักสากลเคารพกติกาสากลแต่ในทางกลับกันเพื่อนบ้านเขาไม่เคยสนเรื่องนั้นแถมยังถือโอกาสนี้มาหัวเราะใส่ไทยด้วยซ้ำพวกเขาประมาณว่าเราจะทำไรก็ได้เราไม่สนกติกาสากลของพวกคุณแต่ถ้าไทยตอบโต้พวกเขาก็จะเรียกร้องกติกาสากล โดยอ้างว่าโดยประเทศที่เจริญกว่ารังแก ความคิดเห็นท่านต่อไป ในเรื่องนี้ไม่มีใครหิวสงครามครับแม้กระทั่งคนในพื้นที่ที่จะเดือดร้อนต่อสงครามแต่หากมีผู้ใดที่กระทำการรุกล้ำอธิปไตยของชาตินั้นจะต้องมีการตอบโต้โดยทันทีไม่ใช่ปล่อยให้เขาเข้ามาเป็นสิบสิบปีอย่างที่เห็นนี่มันคือการดูถูกคนไทยทั้งประเทศแถมตอนนี้คนที่เดือดร้อนคือคนไทยในพื้นที่ที่พวกเขานั้นไม่สามารถเข้าไปหาของป่าได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป มีโอกาสกำจัดยาเสพติดได้แต่ไม่ทำถ้าเป็นประเทศอื่นเขาไม่ปล่อยไว้ให้มันสะสมอาวุธสะสมกองกำลังไว้ใกล้บ้านหรอกมองยังไงก็เป็นภัยมั่นคงจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเพื่อนบ้านถึงได้กล้าแอบลักลอบผิดกฎหมายเข้ามาแบบไม่กลัวชาติไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป มันไม่มีใครรังแกใครกันหรอกถ้าล้ำเส้นกันมันก็ต้องมีการสั่งสอนกันบ้างเรื่องบางเรื่องเราก็ต้องเด็ดขาดดูอย่างตอนนี้สีว้าแดงเริ่มสั่งห้ามคนไทยเข้าไปหาของป่าแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันรู้ข่าวนี้มาก็เป็นเดือนแล้วที่ไทยบอกให้ถอนกำลังถึงตอนนี้มันยังไม่ถอนทำไมต้องยอมว้าแดงด้วยทั้งทั้งที่ตรงนั้นก็เป็นเขตแดนของคนไทยอีกหน่อยไทยคงได้กลายเป็นประเทศพม่า ความคิดเห็นท่านต่อไป ประเทศไทยไม่เคยโดนหยามจากศัตรูขนาดนี้ประชาชนผิดหวังที่สุดและคนไทยในพื้นที่ก็โดนว้าแดงขู่ไม่สามารถเข้าป่าได้ในตอนนี้และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเน็ตนะครับแล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อคลิปวิดีโอนี้ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ